ผู้ชายหมดอารมณ์ในวงเล็บรักกับผู้หญิงที่ทำสิ่งนี้ค่ะ ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายหมดอารมณ์ ก็คือผู้หญิงที่เป็นประเภทที่ไม่มีความมั่นใจ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงมีอารมณ์ คือผู้หญิงไม่มั่นใจและไม่มีเสน่ห์และมันก็เลยทำให้ผู้หญิงไม่มีเสน่ห์เข้าใจเนาะหมายความว่าความไม่มั่นใจของคุณก่อกำเนิดอารมณ์ อย่างเช่น ไม่มั่นใจว่าตัวเองดีพอไหมสำหรับผู้ชายคนนี้หรือสำหรับความสัมพันธ์นี้ ไม่มั่นใจว่าฉันสวยหรือเปล่า ไม่มั่นใจว่าฉันดีพอที่เขาจะรักฉันหรือเปล่า ใด ๆ ก็แล้วแต่อันนี้คือผู้หญิงที่รวมทั้งหมดของความไม่มั่นใจ เวลาที่คุณไม่มั่นใจ คุณก็เลยแสดงอารมณ์ที่สูง คุณจะเรียกร้องเยอะ เพราะคุณกลัวไม่ได้ เพราะคุณไม่มั่นใจ คุณจะสงสัยตนเองอยู่ตลอดเวลาไอ้พวกนี้ทำให้ผู้ชายหมดอารมณ์ แล้วพวกนี้จะทำอะไรต่อไป แสดงอารมณ์ก่อน อันดับแรกถูกไหมต่อไปคือก่อวินาศกรรมตนเอง เข้าใจไหมก่อวินาศกรรมตนเองคือแบบ ฉันไม่มีอะไรดีหรอก ฉันไม่คู่ควรกับคุณ ฉันไม่คู่ควรกับความรักครั้งนี้ อะไรก็แล้วแต่นะคะ คือก่อบอมตนเองตูมระเบิดตนเอง คือกูแม่งไม่มีอะไรดีสักอย่าง กูไม่เคยมีอะไรดีสำหรับผู้ชายคนนี้ ไม่มีอะไรดีสำหรับความสัมพันธ์นี้ก่อบอมตนเอง เวลาที่พวกคุณไม่มั่นใจแล้วชอบพูดคำถามแบบเนี้ย พี่รักหนูไหมหนูไม่สวยนะ หนูไม่เก่งเหมือนคนนั้นนะ มันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกหมดอารมณ์กับคุณมากเลย เป็นเหมือนผู้หญิงไม่มีของ อันนี้พวกนี้คือไม่มั่นใจ เวลาที่คุณมีความรู้สึกกลัว คุณรู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกไม่ปลอดภัยถูกไหมคะ รู้สึกเหมือนว่าคุณจะถูกผู้ชายทิ้งอยู่ตลอดเวลา กลัวก็เลยสร้างความไม่มั่นคงของตนเอง ก็เลยสร้างนั่นโน่นนี่อารมณ์สละตะต่างๆ มากมายขึ้นมาในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะปกป้องความอยู่รอดของตนเอง เพื่อที่จะปกป้องให้ผู้ชายคนนี้อยู่กับคุณได้นานมากที่สุดนั่นเอง เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นสร้างความมั่นคงก่อน สร้างความแข็งแกร่งก่อนให้กับตนเองก่อน อย่างเช่นอะไร ความรู้สึกก่อนเลยอันดับแรกทำยังไงกูถึงจะอยู่คนเดียวได้คำถามนี้มันต้องเกิดนะทำยังไงกูถึงจะอยู่คนเดียวได้ พอกูอยู่คนเดียวได้กูจะเลิกกลัวว่าผู้ชายจะหนีหรืออยู่หรือหนียังไง คุณจะเลิกกลัวตรงนี้ และการที่คุณมีความรู้สึกที่มั่นคงเนี่ยมันก็ต้องแสวงหาไปอีกนะว่าอะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกมั่นคง หรืออยู่ด้วยตนเองได้ มันก็ต้องมีสิ่งอื่นที่ทำมากกว่าผู้ชายถูกไหมคะชีวิตคุณเกิดมาเพื่อใครได้บ้าง คุณเกิดมาเพื่อแค่ผู้ชายคนนี้หรืออยู่กับผู้ชายคนนี้เท่านั้นไหมคุณเกิดมาเพื่อใครได้อีก คุณเกิดมาเพื่อสร้างอะไรได้อีกบนโลกใบนี้ เวลาที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามหาศาล มันจะเติมความรู้สึกมั่นคงให้กับตนเอง มันจะรู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้เว้ยแฟน อยู่ในความรักกูก็ทำให้ดีที่สุด แต่ถ้าผู้ชายจะหักอก หรือจะหักหลังจะมีเมียน้อยไม่เป็นไรกูเดินหน้าต่อได้เว้ยกูอยู่ได้เว้ยนี่คือความรู้สึกมั่นคงทางความรู้สึกจริง ๆ คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่แบบ independence มากๆ กลายเป็นผู้หญิงที่อิสระมากๆ ถูกไหมคะ สอนลึกมาก แล้วครูบอกเลยครูสอนพวกคุณได้ลึกมากกว่านี้อีกอะโอ้ครูที่สอนไว้เยอะมากในคอร์สนะคะ มันต้องไปแกะตรงนี้ก่อนนะ ถ้าคุณไม่รู้จักตั้งคำถามตนเองว่าทำไงฉันถึงจะมั่นคงหรือมั่นใจได้ เนี่ยคือพวกเนี้ยคือสิ่งที่พวกคุณต้องรู้ โอเคไปเรียนเพิ่ม ถ้าใครอยากเหนือมนุษย์แบบนี้นะคะ ในคอร์สแต่ละคอร์สของครูที่ยกระดับพวกคุณ ไม่ได้มานั่งแค่สอนแก้ปัญหาเท่านั้นค่ะ สอนให้พวกคุณเป็นนายเหนือปัญหา นายเหนือปัญหาทั้งหมด คุณต้องเป็นก่อนนะ คุณต้องเชี่ยวชาญก่อนนะคะ ไปเรียนเรื่องนี้ดีกว่า ในการที่จะทำให้พวกคุณถูกยกระดับขึ้นไป ตั้งแต่ Classy Woman แหละ สอนให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีมูลค่า มีราคาแพง แล้วไอ้ตัวนี้มันจะเติมความมั่นใจให้กับคุณ เวลาคุณเห็นของของตนเองเนี่ย ที่มันไม่ใช่แค่ว่ามีแค่เงิน หรือมีแค่ฐานันดรศักดิ์เนี่ย หรือเห็นแค่ความสวยของตนเองเนี่ย คุณจะเห็นมากกว่านั้นนะคุณจะไม่ได้เห็นแค่นี้ อันนี้มันจะช่วยเติมเสริมกำลังความมั่นคงและความมั่นใจของคุณได้ ในผู้หญิงเลอค่านะคะ อย่างที่สองเติมกำลังอำนาจของตนเอง เสริมกำลังอำนาจของคุณด้วยการสร้างมหาเสน่ห์ของคุณเพราะสิ่งนี้จำเป็น มหาเสน่ห์ของคุณทำให้ผู้ชายยอมสยบ ยอมตายได้เพื่อคุณ ถ้าคุณรู้ว่าจะเล่นยังไงนะคะ การมีเสน่ห์นี่สำคัญมากเลยนะคะ คุณชักจูงโน้มน้าวและชักนำได้ อย่างต่อไปก็คือเรื่องของการเป็นของคุณ การเป็นในระดับลึกเป็นผู้หญิงเลอค่า ก็เป็นวิธีการเรียนรู้หนึ่งทำให้คุณมั่นใจในตนเองว่าฉันจะต้องเสริมกำลังยังไง สอนการเป็นเนี่ยสอนในสวยพิฆาตเป็นยังไง เป็นผู้หญิงแบบไหนที่มันขั้นกว่า มันเหนือกว่าไปอีก สวยพิฆาตจะสอนวิธีการเป็นที่แบบเป็นผู้หญิงที่ขั้นกว่าไปอีก มันต้องมีความเลอค่าด้วยอยู่แล้ว คุณค่าอะไรมันวิธีการยังไง ปรับรูปร่างอะไรตัวเองยังไง แต่งเนื้อแต่งตัวทำผมยังไงให้ดูแพงเนี่ยให้ดูสูงส่งให้ดูมีระดับเนี่ยมันต้องเรียนมาอยู่แล้ว ต่อไปสุดท้ายก็คือ Love 10x นี่เป็นคอร์สใหม่ คอร์สน้องใหม่ New Course เลย ที่จะเป็นวิธีการที่เชี่ยวชาญที่สุดในระดับขั้น Advanced เลย ที่ทำให้ผู้ชายรักคุณ คุณต้องมีสิ่งนี้คุณต้องรู้สิ่งนี้นะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงให้คนรักคุณได้ คุณพลาดแล้ว แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แล้วครูบอกเลยว่าไม่มีเหตุการณ์ไหนที่จะเข้ามากระทบคุณได้อีก คุณเอาอยู่หมด คุณรู้วิธีการแล้วอะตั้งแต่การเป็นของคุณและวิธีการของคุณเนี่ยทั้งหมดรวม 4 คอร์สเนี่ยมันจะเป็นวิธีการแล้วก็เป็นคุณที่คุณจะเป็นใครกูจะมีวิธีการยังไงด้วยนะคะ โอเคไหม